กังหันต้องลม หมุนวน ไม่รู้กี่หนต่อวัน แต่ใจคนหมุนเวียนพัน ไม่รู้ว่าวันละกี่หน นี่แหละน้ำใจ เชื่อแน่อะไร กับน้ำใจคน วันนี้ยังรักกันอยู่ ทั้งคู่ก็โสดก็ชื่น พรุ่งนี้อาจรักเป็นอื่น ผู้ชื่นก็กลับชอกช้ำวันนี้ยังรักกันอยู่ ทั้งคู่ก็ชื่นก็ช้ำ พรุ่งนี้ชื่นกลับเป็นช้ำ ทำให้รักกำหัวใจ วันนี้อาจเลิกรักกัน รุ่งอีกวันอาจรักใหม่ รักกันแล้วจืดกันไป ต่างก็ไม่รักกันจริง แต่ครั้นแล้วผลสุดท้าย ทางฝ่ายชายก็โทษหญิง ต่างก็ไม่รักกันจริง ทางฝ่ายหญิงก็โทษชาย กังหันต้องลมหมุนวน ไม่รู้กี่หนต่อวัน แต่ใจคนวกวนพัน ไม่รู้ว่าวันละกี่หน นี่แหละน้ำใจ ย่อมวนเวียนไป ขายกังหันต้องลม